มื้อนี้ได้ป่นปลา ผักโหมลวก บวบลวก ส้มผักกะหล่ำใส่หัวหอม ข้าวสวยฮ้อนๆจ้ะ มาจ้ะมาแซ่บๆนำกัน มา กินข้าว นี่ป่น ป่นปลาซาบะ หอมๆใส่ผักหอมป้อมหอมๆจ้ะ ผักโหมลวก หรือเขาเอิ้นสปินอสนะ บวบ อืม อืม ครับ ข้างนอกหิมะตกมื้อนี่อืม หนาว ก่อนสิกินข้าว กินผักหลายๆก่อนจ้ะ อืม ครับ อืม ส้มผักกะหล่ำ ก็มักส้มเพราะมันมันแหละ ส้มบ่ค่อยหลาย มา ลุยกันเลยบัดนี้จ้ะ อืม อืม คักนะ ป่นใหญ่ อืม ป่นบักใหญ่บักไหม หิมะตก ผักกาดหิน ได้หยังกินแลงกินงายมื้อเจ้า อืม ลืมหยังติ ป่นปลาน่ะ ลืมใส่แมงดา โอ้ย เที่ยวหน้าเนาะ ต้องใส่แมงดาหอมๆตัว ลืมเสย จั่งซี้ล่ะ ถ้าเลิกงานมาเรามาเฮ็ดแนวกินฟ้าวๆน่ะ สิลืมใส่นั่นใส่นี่จ้ะ ของดองบ่ค่อยอยากกินดอก กินยามใดตุ่มขึ้นโต แต่ว่าเราเคยกินเนาะ บ้านเราเคยกิน คิดอยาก โดนโดนกินเที่ยก็บ่เป็นหยังดอกหวา หวานดี เหลืออยู่สี่ห้าหน่วยไว้ถ้าอ่อมใส่หมู ปลามักกะรีนนี่เฮาสิอั่น ข้อยสิเอามาแล้วข้อยสิย่างไว้ ย่างแล้วข้อยสิแกะแกะเอาแต่เนื้อมันใส่ช่องแข็งไว้ แพ็กไว้พอดีกินพอได้กินเลย คันเราอยากกินป่น อยากกินน้ำซั่วข้าวปุ้นอยากกินยำเราก็เอาออกมาเลย ละลายแล้วก็เฮ็ดได้เลย ซุมเก็บเป็นตัวไว้เราก็แค่ เอาตัวมันใหญ่ไว้ ยามเราสิย่างสินึ่งจั่งซี้นะ ซุมมันตัวน้อยน้อยจั่งซี้เราก็เอา ย่างแกะ ไว้ถ้าเฮ็ดป่นเฮ็ดแจ่ว แกงไตปลาก็แซ่บเดะค่ะ อันนี้ปลานี่นะมันมัน เฮ็ดปลาทูก็แซ่บ แต่ว่า มันหั้นหน้าตาบ่ค่อยงามยามเราเฮ็ดปลาทูน่ะ หนังมันบาง แต่ว่ารสชาติแซ่บ แต่ว่าเขาว่าเฮ็ดปลาอินทรีนี่ ทันได้เฮ็ดปลาเค็ม ทันได้ลองเบิ่ง อืม ถ้ากินข้าวกับป่น ข้าวบดเป็นกะละมังพู้นเด้อ ป่นถ้วยนี้ข่อยใส่บักนาวไปถ้วยหนึ่งเอ้ยไปหน่วยหนึ่ง ข่อยมักกินป่นใส่บักนาว ห่าลางคนเพิ่นก็บ่ใส่ดอกแต่ว่าข่อยนี่เฮ็ดป่นยามใดข่อยใส่โลด โอ้ย อิ่มพอดี เอาละจ้ะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าป่นปลาแซ่บๆนัวๆลวกผักหม สปินอช บ้านเฮาข่อยก็ว่าเป็นบ้านเฮาเอิ้นผักหมหั้นล่ะจ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า อยู่ดีสบายสุผู้สุคนบ๊ายบาย